ณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะอาจารย์เจตหน่อยอาจารย์เจตเมื่อกี้เขาขึ้นภาพมาแล้วนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าอาจารย์เจตเองวันนี้เราก็ถามอาจารย์เจตเพราะอย่างที่บอกอะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวถ้าขึ้นปฏิทินเมื่อกี้ที่เราส่งสัญญาณนัยยะให้ดูเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของท่านประยุทธ์ไป
ค่ะ
แต่ท่านบิ๊กป้อมกำลังจะมาหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเราก็เลยถามมุมนี้เพราะว่าวันนี้อาจารย์เจตก็พูดหลายมุมครับคุณผู้ชมฮะหรือแม้แต่การวิเคราะห์ว่าท่านหลังจากนี้
อืม
เกิดสมมติว่าคุณพิธาไม่ได้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจารย์เจตท่านบอกมุมแรกก่อนนะฮะอย่างแรกเลยที่พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองผมมองว่าไม่ใช่การวางมือทางการเมืองแต่เป็นการเปิดประตูสู่เส้นการเมืองหลายคนบอกเฮ้ยคืออะไรอาจารย์บอกว่าแม้ว่าพลเอกประยุทธ์ตั้งใจจะวางมือแต่อย่าลืมนายกท่านยังไม่ได้พูดนะว่าท่านจะปฏิเสธแคนดิเดตนายกถูกไหมก็ยังมีชื่อท่านรออยู่นะฮะเกิดวันหน้าคุณพิธาไม่ได้เอ้ามันก็ยังมีโอกาส
อืม อา ค่ะ ก็ยังได้ค่ะ
เออจริงฮะอย่างที่อาจารย์เจตบอกถัดมา ตอนนี้พลเอกประยุทธ์วางมือทางการเมืองก็อาจจะทำให้เงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยที่จะมารวมมันน้อยลงไป
อืม
เป็นไปได้ไหมล่ะ
ใช่
ซึ่งมองว่าไม่ได้เป็นการ เขาเรียกว่าเปิดทางพลเอกประวิตรนะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่เป็นการปูทางเส้นทางทางการเมืองอาจทำให้อยู่ในตำแหน่งรัฐบาลอีกครั้งเพราะตอนนี้เพื่อไทยเนื้อหอม
อืม
หมายความว่ายังไงอันนี้
ก็คือเหมือนกับว่าอาจจะต้องได้รับเสียงใครจะได้เป็นรัฐบาลก็ต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากเพื่อไทยเพราะเขาเป็นพรรคอันดับสองมีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียงไงคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปใครอยากเป็นรัฐบาลก็ต้องไปบวกกับเพื่อไทยเพราะบวกกับก้าวไกลไม่ได้อยู่แล้วไง
ถูกต้องแล้วถ้าสมมติท่านพลเอกประยุทธ์ท่านวางมือแต่ประเด็นก็คือพรรคของพลเอกประยุทธ์ก็ยังสามารถมารวมได้
เออ อืม ก็ไม่มีลุงแล้วไงคะ
เออ
ไม่มีพลเอกประยุทธ์ที่ทำรัฐประหารแล้ว
มันคือการเปิดทางเข้าไปสู่ทางการเมืองของพรรคลุงตู่
อืม รวมไทยสร้างชาติอืม
เออ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะปิดพรรคนี้เนี่ยนะฮะขณะเดียวกันก็ยังมั่นใจว่าจะไม่มีใครไปกดดันการตัดสินใจของสวได้แม้ว่าจะมีบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวว่าถ้าไม่รับเดี๋ยวจะเกิดม็อบอาจารย์เจตมองน่าสนใจนะอาจารย์เจตมองงี้ฮะบอกว่าสวเขาอาจจะใช้คำว่าเขาเลือกเพื่อแผ่นดินเพราะมีคนเพียงยี่สิบล้านเสียงที่เลือกพิธาแต่อีกสี่สิบล้านเสียงเขาไม่ได้เลือก
อืม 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 ค่ะ
อาจจะทำให้ไม่มีทางออกเพราะท้ายที่สุดก็ต้องเป็นไปตามกลไกสภาถ้าคุณไปบอกว่าเนี่ยสวไม่ทำตามมติของประชาชนเขาก็อาจจะแย้งคุณได้ว่าของคุณเนี่ยยี่สิบ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสี่สิบนี่ฮะและถามอาจารย์กังวลไหมเรื่องของม็อบที่จะเกิดขึ้นอาจารย์บอกว่าเท่าที่ดูวันนี้อาจจะเรียกว่าแฟลชม็อบใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ก็คือหมายความว่ายังไง
คือเหมือนกับแบบเป็นกลุ่มที่ไปรวมตัวกันในตามที่ต่างๆนัดเร็วเลิกเร็วอะไรทำนองนี้ค่ะ
เออ คือวันนี้ด้วยความเคารพนะไม่ได้แปลว่าพี่น้องที่ท่านมาลงชุมนุมนะแต่ผู้สื่อข่าวของเราเหนือใต้อีสานออกตกเนี่ยที่รายงานไปตั้งแต่ลุยหนึ่งเนี่ย
อืม
ท่านก็จะมารวมกันประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็แยกย้ายแต่พรุ่งนี้ให้จับตาว่าจะยังไงเนี่ยนะฮะอาจารย์ก็เลยมองว่าตอนนี้ยังเป็นแฟลชม็อบยังไม่ถึงขั้นที่ต้องลงถนนลองฟังเสียงอาจารย์เจตท่านหน่อยฮะ
อืม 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 ค่ะ
ท่านลาออกจากพรรคละเกิดสมมุติว่ามันมีความจำเป็นจับพลัดจับผลูคนเขาบอกยังไงก็ต้องเป็นพี่ตู่ยังไงก็ต้องเป็นพลเอกประยุทธ์ยังไงบ้านเมืองไม่ไหวแล้วเขาต้องเป็นท่านเนี่ยท่านยังมีชื่อคาอยู่เป็นผู้ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับมันก็อาจจะมีโอกาสเพราะฉะนั้นผมได้บอกว่าถ้าจะมองด้านนี้ว่ามันเป็นทางสำหรับพลเอกประวิตรเลยมันก็อาจจะไม่แน่ทีเดียวถูกไหมมันอาจจะเป็นการลดเงื่อนไขทำให้พลเอกประวิตรเนี่ยได้รับแรงกดดันด้วยซ้ำไป ลดเงื่อนไขยังไงสมมุตินะครับว่าเขามองกันแล้วว่าเออพรรคก้าวไกลอาจจะไปไม่ได้ ถ้าพรรคเพื่อไทยจะขึ้นมาเป็นแกนจัดตั้งและจะต้องจัดตั้งร่วมกับพรรคพลังประชารัฐร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้พลเอกประยุทธ์ลดเงื่อนไขให้กับพรรครวมไทยสร้างชาติละ เพราะว่าก็เขาบอกว่าไม่มีลุงถูกไหมถ้ามีลุงเขาไม่เอาก็ไม่มีลุงหนึ่งลุงละสมมติ อ่ะแล้วลุงอีกลุงหนึ่งจะคาอยู่ทำอะไรอาจจะไปกดดันทำให้ลุงอีกคนคือพลเอกประวิตรเนี่ยอาจจะต้องไปด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่ามันเป็นการปูทางให้พลเอกประวิตรหรอก แต่มันเป็นการเปิดทางซึ่งมันมีอีกหลายทางนะมันอาจจะเป็นการเปิดทางทำให้เห็นว่า ไอ้ที่บอกว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ คือผมคิดว่าณภาวะการนี้เนี่ยนะครับม็อบในลักษณะนี้เนี่ยกดดันไม่ได้ ผมคิดอย่างนี้สมมุตินะครับว่าอะละมีม็อบบางกลุ่มที่ออกมายังไงต้องเอาหนึ่งหนึ่งสองยังไงต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองยังไงฉันก็ไม่ยอม อันนี้ผมว่ามันกดดันสวจำนวนหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าสวจำนวนนั้นเนี่ยเขาต้องบอกว่ายิ่งกดดันแบบนี้ยิ่งบอกว่ายังไงก็ต้องเอาหนึ่งหนึ่งสองถ้าเกิดเพื่อถ้าเกิดก้าวไกลถอยจากหนึ่งหนึ่งสองเมื่อไหร่เนี่ยนะครับไม่เอาทันทีเลยจะไม่สนับสนุนก้าวไกลด้วยฉันต้องลุยฉันต้องสู้เนี่ยอันนี้ผมว่ายิ่งไปทำให้สวเนี่ยเขายิ่งกระชับพื้นที่เขายิ่งจะต้องไม่เลือกคุณพิธา นะแล้วถ้าเกิดไปคุกคามเขาบอกว่าสวจะไม่มีพื้นที่จะไม่มีจุดจะไม่มีที่ยืนจะอย่างนี้เขาก็อาจจะยิ่งตีกลับว่าฉันเลือกเพื่อแผ่นดินทั้งหลายพวกเธอมาแค่สิบสี่ล้านเสียงต่อให้เธอบอกว่าได้เสียงเพื่อไทยมาด้วยรวมกันเป็นยี่สิบกว่าล้านเสียงเนี่ยนะยี่สิบกว่าล้านเสียงแล้วไอ้อีกประมาณสี่สิบกว่าล้านเสียงล่ะที่เขาไม่เอาแบบนั้นน่ะเขาอยู่ตรงไหนมันอาจจะยิ่งทำให้มัน ชนกันยันกันแล้วก็ไม่มีทางออกผมถึงได้บอก
ผู้ชมฮะอาจารย์เจตท่านก็พูดน่าสนใจเออก็จริงฮะคือสวมีทางออกอะ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยนะ มันมีมุมหนึ่งซึ่งกลับมาตรงนี้ก่อนก็ได้จริงๆเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจับสัญญาณเนี่ยเอาจริงคือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยคุณผู้ชมฮะแน่นอนแหละว่าเขาก็สนับสนุนก้าวไกลแล้ววันนี้เขาก็ช่วยหาเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ
คือผมยังจำได้นะวันที่คุณธนาธรเนี่ยมาพูดในรายการยืนหนึ่งชิงนายก
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็มีคนไปตำหนิบอกว่าเอ๊ะตำหนิผมนะไม่ได้ตำหนิคุณธนาธรนะบอกไปถามเขาได้ยังไงว่าถ้าสักวันหนึ่งเขาไม่ได้เป็นพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายก
อืม
ประเด็นก็คือที่ต้องถามนะวันนั้นเนี่ยก็เพราะว่ามันมาสัญญาณคือวันนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วถ้าใครจำคำสัมภาษณ์คุณธนาธรไม่ได้เนี่ยนะอยากเปิดให้ฟังครั้งหนึ่งเหมือนคุณธนาธรเองเนี่ยซึ่งเอาแหละคุณธนาธรกับก้าวไกลเขาก็ต้องรู้จักกันถูกไหมฮะถ้าจริงๆแล้วเกิดเขาไม่ได้เป็นนายกจริงๆคือคุณพิธาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก้าวไกลหรือแม้แต่คุณธนาธรเขาจะคิดยังไง
อืม
ซึ่งผมยังจำได้ว่าคุณธนาธรเคยพูดมาคำหนึ่งบอกไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะถึงที่สุดแล้วอย่าลืมนะฮะพรรคเขาเนี่ยจากการที่เป็นฝ่ายค้านแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าถามว่าถึงที่สุดครั้งนี้พิธาไม่ได้เป็น
อืม อืม
อย่างคุณธนาธรเขามองยังไงเผื่อใครจำไม่ได้อยากให้ฟังเสียงคุณธนาธรเขาหน่อยนะเพราะดูเหมือนกับพรุ่งนี้สวเขาก็บอกแล้วว่ายังไงพิธาก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
บอกก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเพื่อสะสมประสบการณ์ก่อนดีกว่าไหม
ไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วผลักดันวาระของเราไม่ได้เลย
อืม อืม
ก็เป็นฝ่ายค้านดีกว่าทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลถึงจะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้อย่างเดียวเป็นฝ่ายค้านก็ดูแลผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้เช่นกันดังนั้นถ้าเป็นรัฐบาลโดยที่ต้องไปสนับสนุนไปเป็นสนับสนุนการสืบทอดอำนาจไปเป็นรัฐบาลและผลักดันวาระที่สำคัญไม่ได้เลย
อืม ครับ อ่า อืม อ่า ไม่เอา
ก็เป็นฝ่ายค้านได้ครับ
เพราะฉะนั้นมีบางคนเพราะฉะนั้นถ้าเราฟังตามนี้สำหรับผมว่าก้าวไกล แต่วันนี้ต้องเป็นเขาก่อนเขาควรเป็นนายกถูกไหมฮะแล้วล่าสุดอ่ะก่อนจะจบตรงนี้ขอดูเก้าอี้นายกหน่อยสิเพราะจริงแล้วมันยังเหลือแคนดิเดตเห็นอย่างที่บอกนะฮะเมื่อกี้สวท่านพูดเองนะฮะบอกว่าถ้ารอบที่หนึ่งไม่ได้รอบที่สองจะมีตัวเสริมตัวเสริมในที่นี้เนี่ยจะเป็นใครอ่ะปิดท้ายแล้วฮะเก้าอี้ตัวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆลุงตู่เนี่ยท่านไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ ท่านวางมือทางการเมือง
ท่านวางมือแล้ว
คือท่านลาออกจากสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ก็ยังบอกนะชื่อก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมันไม่มีอะไรที่บอกว่าลาออกจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่คือคนที่จะเข้ามาข่ายที่เสนอชื่อชิงนายกได้หมายความว่าพรรคนั้นต้องมีสสยี่สิบห้าคนขึ้นไปก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะมีแคนดิเดตสามคนด้วยกันก็คือคุณเศรษฐาทวีสินคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแล้วก็อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริใช่ไหมคะแต่ก้าวไกลเนี่ยมีคุณพิธาคนเดียวถ้าคุณพิธาคนเดียวหลุดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะสวไม่โหวตปมหุ้นไอทีวีหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็หมดแล้วส่วนพลังประชารัฐเนี่ยมีสองคนก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เออ อืมอืมอืม เออ หมดแล้วอะ
ส่วนทางด้านของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะแล้วก็ภูมิใจไทยเป็นคุณหนูอนุทินชาญวีรกูล
เมื่อกี้สวกิติศักดิ์ท่านก็บอกว่าจะเป็นหนูก็ได้จะเป็นลุงก็ได้จะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งก็ได้
อืม อืมใช่ค่ะ
หรือว่าวันที่สิบเก้าเพราะพรุ่งนี้คือสิบสามรอบหนึ่ง
อืม
สิบเก้าจะเป็นรอบสองเอ๊ะหรือจะเป็นสามบุคคลนี้ปรากฏชื่อหรือไม่ให้จับตาดู
อืม
คือล่าสุดเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีกอะแต่มันก็แบบไม่ให้เครียดอะเนาะ
ค่ะ
เป็นการวัดกันเลย คุณชัญญา
อืม
คุณชัญญาเขาเรียกอะไรนะเป็นราชินีไพ่จิตสัมผัส
อ่าใช่ค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยแม่นหลายเรื่องปรากฏว่าเราไปหาเลยบอกเอาจริงนะนี่เดิมพันอาจารย์ชัญญานะถ้าผิดเนี่ยนะโอ้โหไม่รู้จะยังไงเลย เราถามว่าพรุ่งนี้ใครเป็นนายกอยากรู้ไหมคุณผู้ชมฮะคือพรุ่งนี้ผลโหวตเนี่ยบางคนก็บอกเดาได้อยู่แล้วว่าคุณพิธาอาจจะไม่ได้แต่ถ้าสมมุติไม่ได้เอาแล้วใครเป็นเป็นยังไงบ้างเมย์วันนี้
ค่ะ อืม เอาไปดูหน่อยมันมีไพ่เป็นชุดค่ะคุณผู้ชมคะคือมีไพ่ใบแรกไพ่ยูเทิร์นไพ่ดีหมายถึงเรื่องราวเก่าๆคนที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาก่อนคนที่เคยทำหน้าที่เดิมๆเอ๊ะแปลว่าอะไรหมายถึงใคร
ไหนเนี่ยเดี๋ยวโทษทีนะทีมงานได้ภาพไหมไพ่สามใบก่อน
ค่ะ
เออเออเนี่ยแหละ
ไพ่ดีอันนี้ไพ่ดี
ไพ่ดีเป็นไพ่ดีถ้าดูสัญลักษณ์แป๊บหนึ่งนะมันมี
อ่า ไพ่ยูเทิร์นก่อน
เขาเรียก ไพ่ยูเทิร์นเหรออ๋อ
ใช่ไพ่ยูเทิร์นเนี่ยคนเก่าๆเรื่องเดิมๆคนที่เคยทำหน้าที่เดิมๆไพ่ใบที่สองก็คือไพ่จุดประกายหมายถึงอ่ะลองอีกสักตั้งเอ๊ะนี่หมายถึงอะไรคนเคยทำหน้าที่เดิมๆลองอีกสักตั้ง
อืม แล้วลองอีกสักตั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถัดมาถัดมา
ถัดมาเนี่ยชุดถัดมาสามใบนะคะคุณผู้ชมก็คือไพ่ปิดตาอันนี้จะกลางๆอาจารย์ชัญญาบอกไพ่ใบที่สอง
แต่แป๊บหนึ่งนะฮะเขาจะมีแยกเป็นเซตอันนี้คือเซตที่หนึ่งก่อนเซตที่หนึ่งอันนี้คือลักษณะไพ่ดีหมายความว่าคนเก่าใช่ไหมจะกลับมา
อ่า อ่าใช่ ค่ะ ใช่ ยูเทิร์น
ขณะเดียวกันเนี่ยขณะที่คนเก่าจะยูเทิร์นยังมีเหมือนกับเป็นประกายแสงให้เขาได้มีความหวังถูกไหมฮะส่วนกุหลาบตากแห้งเนี่ยหมายความว่าเขาจะอยู่รอดปลอดภัย
อ่า จุดประกายอีกสักตั้ง อืม
หมายความว่าบุคคลที่จะเป็นนายกคนต่อไปจะต้องเข้าองค์ประกอบตรงนี้คือเขายูเทิร์นเขาอยู่รอดแน่ๆและที่สำคัญเขาจะกลับมาเนี่ยนะฮะในส่วนของหมายความว่ายังมีอะไรที่ยังเป็นพอจะเป็นความหวังให้เขาได้บ้าง
อืม
ขณะที่ถัดมาครับอีกชุดหนึ่งฮะอ่ะเป็นไพ่ที่สี่ใบบ้างอ่ะลองดูสี่ใบหน่อยนะฮะในไพ่สี่ใบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันจะปรากฏก็คือเรื่องเกี่ยวกับสายฟ้าฟาดใช่ไหม
เรื่องช็อก
เริ่มช็อกแล้วก็ไพ่มองไปคนละทางเข้าใจว่าเลขหกสิบแปดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีไพ่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อ
แม่ความหมายของไพ่นี่นะฮะ เขาบอกว่า ถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยในสี่ใบนี้เนี่ยนะครับคือถ้าถามว่าคนกลุ่มนี้ใช่ไหมที่กำลังจะถูกมองว่าเหมือนจะได้เป็นแต่ถึงที่สุดแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์สายฟ้าฟาด
ถูกจับตามอง อืม
ก็คือคาดไม่ถึงถูกไหมและเมื่อคาดไม่ถึงก็คือคนที่เคยถูกมองว่ากำลังจะได้เป็นอาจจะต้องแยกกันคนละทาง
นี่มีคำแปลก็คือว่าถ้าฟังชุดแรกนะทีมเก่าหรือคนที่เคยมีอำนาจเดิมๆจะยูเทิร์นกลับมาแต่ก็ยังมีความพยายามที่จะลองอีกสักตั้งหนึ่งสรุปแล้วเนี่ยในไพ่กองนี้แปดใบเนี่ยมีไพ่ที่ดีอยู่สามใบกลางๆหนึ่งใบไม่ดีสี่ใบเพราะฉะนั้นถ้าดูผลรวมทั้งหมดครั้งนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นนายกแต่ยังมีโอกาสในครั้งต่อๆไป
ยังไม่ได้เป็นนายกแต่ยังมีโอกาส
หมายถึง
ไม่ถึงใคร
หมายถึงใคร
เออนี่ฮะ
ยูเทิร์นนี่หมายถึงยูเทิร์นครั้งก่อนมายูเทิร์นครั้งนี้หรือคุณพิธาโหวตไม่ได้ครั้งนี้ไปยูเทิร์นครั้งหน้า
แต่ยังมีโอกาส
ตีไม่ออก
เอางี้ หรือสุดท้ายจะมาเป็นไพ่นี้เปิดดิ
ปิดตาเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดตานั่นแหละแต่เปิดนี่ เดินไม่ไหวอะ
โอ้เดินไม่ไหว
<laughs> ลองฟังเสียงอาจารย์ชัญญาหน่อยฮะ
เออ
ไพ่ยูเทิร์นหมายถึงคนมีอำนาจเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ หรือคนที่เคยเกี่ยวข้องเรื่องนี้มาก่อน นี่คือการที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนที่ คนที่เคย ปฏิบัติหน้าที่หรือทีมเดิมอะไรเดิมๆ การวนกลับมาเห็นไหมคะไพ่ The Key by สัญญาไพ่สังคโลกไพ่วัดวาอารามแล้วเป็นไพ่ ยูเทิร์น return ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่จุดประกายหมายถึงไม้ขีดอีกสักตั้งหนึ่งหยิบอีกสามใบเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องราวให้ค่ะ ปิดตาข้างหนึ่งครึ่งครึ่งกลางกลาง เป็นคนมีความรู้แต่ล่องลอยไม่ได้ใช้ความรู้ที่เรียนมา อยู่ตรงที่ ที่แตกแห้งแต่สามารถ อยู่รอดปลอดภัยทีนี้มันมีไพ่ปิดตาข้างหนึ่งหมายหมายถึงครึ่งครึ่งกลางกลางน้องหยิบมาอีกสองใบเลยค่ะ
คือสุดท้ายเนี่ยแหม่ มันก็ยังไม่ชัดนะอันนี้อาจารย์ธัญญาอย่าโกรธกันนะคือมันต้องฟันธงเลยใช่ไหม
ค่ะ
ลุงป้อมได้เป็นเออถ้าเวลาจะแบบนี้ใช่ไหมพลเอกประยุทธ์ไม่กลับมาคุณพิธาไม่ได้เออแต่แบบเนี้ย ด้วยความเคารพ ก็เข้าได้ทุกคนแหละ
หรือว่าการเมืองมันเปลี่ยนทุกวินาทีคะคือทายตอนนี้เนี่ยตอนหน้ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่าดวงดาวเปลี่ยนทุกชั่วโมงเปลี่ยน
เออ